เราก็เป็นทีมฟุตบอลของโรงเรียนโสตศึกษานครปฐมเราเป็นเด็กพิการทางหูนะครับ
ตั้งแต่ต้นปีมาไม่มีคำว่าชนะเลย ผมบางครั้งมีท้อมันก็คิดก็มีคิดบ้าง แต่ท้อได้ไงเหมือนมันทำมาถึงขนาดนี้แล้ว
เด็กเราก็ได้ติดทีมชาติ และยังได้ไปแข่งฟุตบอลโลกของคนหูหนวกที่อิหร่านด้วย
แล้วเรารู้ไหมว่าอาจจะมีบางคนไม่ได้ไปเพราะเขาคัดตัวอีกรอบหนึ่ง
หลังเนี่ยนอกจากเขามีปัญหาทางการได้ยินแล้ว เขายังมีปัญหาเรื่องพัฒนาการด้วย การที่เขาจะได้เรียนสูงๆหรือทำงานดีๆ ก็คงเป็นเรื่องยากสำหรับเขา
หลังจบม.6 แล้วอยากเรียนมหาลัยต่อไหม เราไม่ได้ยินที่พูดเลยใช่ไหม แล้ว
แต่พอตื่นมามันแบบ
แล้วถ้ามีวิธีรักษาให้เรา
พอใจแล้ว
จริงเหรอ
ฟุตบอลที่นี่ ผมรักที่นี่นะ